Gossip บันเทิง 5
กระซิบข่าวแรกกับข่าวคราวของนางเอกร้อยล้านจากภาพยนตร์ ATM เออรักเออเรออย่างสาวไอซ์ ปรีชญาที่ประสบอุบัติเหตุขับรถชนท้ายรถบรรทุกน้ำแข็งบนถนนรัชดาภิเษกเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา ขณะที่กำลังเดินทางไปถ่ายละครซิทคอมที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไหปลาร้าหักปอดฉีก เนื้อตัวเขียวช้ำบริเวณใบหน้าก็เป็นแผลมีคิ้วแตกเป็นแผลลึก แก้มถลอกเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทและวันนี้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาทางแพทย์ที่รักษาพร้อมกับคุณแม่และสาวไอซ์ได้ออกมาแถลงข่าวอัปเดตอาการต่างๆ จะเป็นยังไงบ้างไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะฮะตอนนี้ไม่ต้องกังวลห่วงว่าเมื่อไหร่ก็จะหน้าจะหายกลับไป แสดงหนังได้เท่านั้นเอง
คุณหมอครับช่วงนี้ยังต้องระวังเรื่องอาการแทรกซ้อนอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่อะครับเพียงแต่ว่าก็เรื่องแผลนี่ก็ยังเฝ้าระวังอยู่ว่าไม่ให้มีอาการติดเชื้อนะครับได้พ้นถ้าพ้นสัปดาห์หนึ่งไปแล้วก็น่าจะค่อย วางใจเรื่องตัวแผลได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่เรื่องปอดก็อย่างที่บอกก็ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ว่าต้อง พยายามบริหารการหายใจนะครับ
ยังมีอาการเจ็บอยู่ไหมคะ
เจ็บตรงไหนยังไง
เจ็บค่ะก็มี เวลายกแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกไม่ได้แล้วก็ เวลาเดินอะไรเงี้ยจะเดินเร็วไม่ได้มากเพราะว่ามันระบมแบบ ซี่ขวาค่ะทั้งหมดเลย
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไอซ์แข็งแรงขึ้นไวๆด้วยก็แล้วกันนะคะ
Gossip บันเทิง 5